จะมารีวิวนาฬิกา คาซิโอนะครับ เป็น คาซิโอ อะไรนะ เนี่ย เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู สองร้อย เอส ตัวนี้ก็ผมได้มาในราคา เก้าร้อย บาทครับ คุ้ม ตัวเรือนก็เป็นพลาสติกนะครับ สายก็จะเป็นสายแบบเขาเรียกสายอะไรนะ มันจะเหมือนผ้า แต่มันแข็งๆหน่อย ตัวนี้ก็กันน้ำ กันน้ำหนึ่งร้อยเมตร นี่นะ ตรงนี้ก็จะบอกว่าว่า หน้าปัดเล็กนะครับ ไม่ไม่ใหญ่มาก ถ้าเป็นคนแขนเล็กก็ใส่พอดีเลย ดูเวลาสบายด้วย บอกเวลาแล้วก็วันแล้วก็วันที่ด้วยนะครับ นี่ตรงเนี้ย สรุปแล้วตอนนี้ก็สวยนะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือมันไม่มีไฟครับ อยู่ในที่มืดๆตอนกลางคืนนี่คือเราไม่สามารถแบบ มันก็รู้ได้แหละแต่มัน มันมืดครับ มันไม่มี มันไม่มีไฟให้ดู